สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มา สำรวจสวนบุก อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูการเจริญเติบโต แล้วก็ทยอยเก็บ ไข่บุก ที่ต้นบุกสลัดไข่แล้วนะครับ ต้นที่แก่แล้วก็ล้มนอนลงไปนะครับ แล้วก็จะทำการเก็บ ไข่เข้านะครับ อันนี้ผมผมเดินเก็บไปบ้างแล้วนะครับ นะเขาล้มแล้วเขาจะทิ้งไข่ออกมานะครับ อย่างนี้ล้มแล้วแต่ว่ายังแก่ไม่เต็มที่ เราก็ยังจะไม่เก็บนะครับ เพราะว่าเก็บไปมันก็จะเน่า นะครับ นี่ครับ ถ้าเขาแก่เต็มที่เราก็จะทิ้งไข่ออกมา ผมเก็บไปเกือบหมดแล้วล่ะครับ ลืมไปว่าเออ นึกขึ้นได้ว่าต้อง ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวหาก่อนว่าจะมีต้น ต้นที่เราพอจะสาธิตในการเก็บไข่ได้ไหม เมื่อกี้เดินเก็บไปรอบนึงละ ต้นนี้ผมก็เก็บไปแล้ว ดูก่อนนะครับว่าจะมีตัวอย่าง ไม่ได้รับชมกันไหม นะครับ ไข่เพียบเลย เอ๊ะต้นนั้นน่าจะพอเก็บได้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ ต้นนี้ล้มแล้วนะครับ ล้มแล้ว น่าจะแก่เลยยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ครับเขาจะสลัดไข่ออกมาอย่างนี้นะครับ ไข่บุกสลัดมาแล้วนะครับนี่ หนึ่งใบตรงนี้อีกสองใบ ตรงนี้ได้กี่ใบเน่าแล้วนะครับ ได้สองลูกนะครับ ไข่บุกได้มาสองลูก นี่ผมเก็บเช้านี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ เช้านี้เดินเก็บเล่นๆนะครับเดินสำรวจสวนดู ก็ ต้นนี้ล้มนะครับ ที่สลัดไข่แล้วผมก็เก็บเก็บมานะครับ ไข่ลูกใหญ่ๆก็มีนะครับนี่ นะครับ จะเก็บไว้เพื่อจำหน่ายก็ได้หรือว่า ไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อก็ได้นะครับ ผมก็น่าจะเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ ดูสำรวจอีกทีว่ามีไหม นี่เขาล้มแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เก็บนะครับ เขายังไม่แก่เต็มที่นะครับ เม็ดมันจะยังไม่สลัดเราจับดูก็ได้นะครับมันยังไม่หลุด ให้เขา ต้นล้มเนี่ยนะครับ ไข่ปุกเนี่ย ถ้าต้นยังไม่แก่เนี่ย อาหารเขาจะถ่ายทอดมาที่ไข่และไข่จะโตได้อีกอีกหน่อยนึงนะครับ ถ้าเขาพร้อมแล้วเขาจะหลุดออกมาเองนะครับ ไม่ต้องไปฝืนนะครับ ต้นนี้เซ ได้ไหม อันนี้ก็ยังนะครับเนี่ยยังก็ยังไม่ต้องยุ่งกับเขาแต่ยังไม่หลุด ทยอยล้มนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีตัวอย่างให้ดูอีกไหม โอ้นี่มีหลายใบ ต้นนี้หัก ช่างมันนะครับ เป็นการคัดเลือกทางธรรมชาตินะครับ อ่อนแอก็แพ้ไป อ่าต้นนี้ครับนี่ นี่ครับ ต้นนี้ แก่ละเหี่ยวแห้งตายแล้วนะครับ เห็นไหมครับไข่เขาสลัดออกมาเอง ต้นนี้ก็น่าจะได้สองใบสามใบ ดูก่อนนะครับต้นใบนี้ไม่มีนะครับมีหนึ่ง สอง สามใบเล็กๆจิ๋วๆนี่ก็ได้นะครับเนี่ย ได้เนี่ยต้นนี้ได้สามใบ ไข่สามสามฟอง นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เดือนสิงหาแล้วนะครับ กันยาก็ น่าจะ สลัดไข่มากกว่านี้ ตุลานี่ก็น่าจะ ล้มหมดแล้วนะครับตุลานี่ก็น่าจะ สามารถเริ่มทยอยขุดหัวใต้ดินได้แล้วนะครับ อ่านี่ต้นหนึ่ง นี่ครับเห็นไหมเขาสลัดออกมาเอง แล้วก็เก็บ ได้กี่ใบต้นนี้น่าจะใบเดียว อ่าได้ใบเดียวใบเล็กนะครับ เก็บไว้ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ล้มแล้ว แต่น่าจะยังไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมลองจับดูก่อน เอาได้แล้วครับต้นนี้ได้แล้ว นะครับเขาลองจับปุ๊บก็หลุดเลยนะครับนี่โอ้ไข่ใบใหญ่ นะครับเนี่ย พอเขาพร้อมแล้วเราแค่สะกิดนิดเดียวมันจะหลุดเลยนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะ นี่สามใบ ได้ไข่สามฟอง โอ้ใบใหญ่ นะครับ โอ้ ได้เป็นกิโลเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่อง หนุ่มสวนยางนะครับ การปลูกบุกเนื้อทรายนะครับหรือบุกไข่เนื้อทรายร่วมในสวนยาง ผมก็จะพยายามมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเรื่องการเจริญเติบโตนะครับ เรื่องการดูแลรักษาเรื่องการตลาดนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ติดตามได้นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ